ตั้งแต่กี้ปี หกสิบหกข่อยเปิดโหมดมืออาชีพใหม่ๆ ตอนนั้นข่อยเคยเฮ็ดคลิปเชิญชวนพี่น้องว่ามาเด้อพี่น้องมาเฮ็ดคลิปสร้างรายได้บนอากาศนำกันรายได้ที่ได้มาแบบง่ายๆมื้อนี้ข่อยขอกลับคำได้บ่พี่น้องเพราะว่าในโลกใบนี้บ่มีอีหยังสักอย่างดอกที่ได้มาแบบง่ายๆทุกสิ่งทุกอย่างต้องแลกมาด้วยความพยายามความอดทนและเว้าเรื่องการประกอบอาชีพเด้อพี่น้องอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญบ่ว่าจะเฮ็ดอาชีพอีหยังก็สร้างเฮาต้องเฮ็ดด้วยใจมักเท่านั้นความสำเร็จมันจังจะตามมาอย่าไปเฮ็ดแบบฝืนใจเจ้าของถ้าเกิดเฮาฝืนใจเฮ็ดบ่ว่าจะเป็นอาชีพอีหยังก็สร้างเมื่อเฮาเจอปัญหาเฮาจะบ่มีกำลังใจที่จะสู้กับมันเพราะว่าทุกอาชีพมันมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะพี่น้องคือจากปัญหาของข่อยเองข่อยสิเว้าสู่พี่น้องฟังแบบคักๆตอนแรกที่ข่อยมาเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้บนอากาศเป็นหยังข่อยคือชวนๆพี่น้องว่ามาเฮ็ดนำกันการสร้างรายได้ในอากาศเป็นการสร้างรายได้แบบง่ายๆคว้าเงินในอากาศแบบง่ายๆเพราะว่าข่อยมาเปิดโหมดมืออาชีพภายในเดือนเดียวสามารถผ่านการสร้างรายได้ทุกๆโตเลยค่ะพี่น้องแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเฮาผ่านการสร้างรายได้มาแล้วเฮาบ่สามารถสร้างรายได้ได้ข่อยได้เดือนละห้าเหรียญแปดเหรียญสิบสามเหรียญสูงสุดค่ะพี่น้องคันผู้ใดว่าการผ่านการสร้างรายได้มันยากการที่จะไปคว้าเหรียญในอากาศแฮงยากกว่าหลายเท่าเด้อค่ะพี่น้องและอีกอย่างหนึ่งในปีหกสิบหกที่มันผ่านการสร้างรายได้ง่ายๆตอนนั้นเพราะว่าเขามีข้อกำหนดที่ชัดเจนค่ะพี่น้องเฮ็ดจังไดสิผ่านเลี้ยวเฮ็ดจังไดจะผ่าน stream เพียงแค่เฮาไปศึกษาข้อกำหนดและเฮาก็ปฏิบัติตามเฮาก็จะสามารถผ่านการสร้างรายได้แบบง่ายๆแต่ว่าพอผ่านการสร้างรายได้มาแล้วการคว้าเหรียญในอากาศน่ะมันยากค่ะพี่น้องยิ่งมาเป็นตอนนี้นะบ่แม่นคว้าเหรียญในอากาศยากเด้อพี่น้องมันยากตั้งแต่เริ่มต้นเลยเฮ็ดจังใดจังสิให้ผ่านการสร้างรายได้นี่ก็ยังบ่รู้เลยค่ะพี่น้องเพราะว่าข้อกำหนดที่ให้เฮาปฏิบัติแบบเก่าบ่มีเลยเฮาต้องเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆรอระบบเชิญเท่านั้นเองเฮ็ดจังใดระบบจังสิเชิญก็บ่รู้เฮ็ดจังใดจังสิผ่านการสร้างรายได้จากเนื้อหาก็บ่จักก็ได้แต่เฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆนั่นแหละพี่น้องคือตัวข่อยเองก็เฮ็ดด้วยใจมักเฮ็ดตามความถนัดและก็ความสะดวกของเจ้าของคือจังตะกี้ช่องนี้ก็จะเฮ็ดเป็นคลิปแนวตลกขำๆตัดต่อเพื่อความบันเทิงแต่ว่าตอนนี้ออกมาขายน้ำอ้อยคั้นสดก็จะบ่มีเวลาคือจังที่ตอนกรีดยางพาราเนาะค่ะพี่น้องก็จะเฮ็ดคลิปตามความสะดวกเฮ็ดคลิปที่เจ้าของเฮ็ดได้ออกไปขายน้ำอ้อยสดก็คือเฮ็ดคลิปขายน้ำอ้อยคั้นสดตามความสะดวกที่เจ้าของเป็นตามความถนัดที่เจ้าของเฮ็ดได้เนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดไปด้วยใจมักอย่าไปฝืนเจ้าของคือจังว่าเรื่องการเฮ็ดคลิปข่อยก็จะเป็นคนที่มักที่เล่น Facebook มาตั้งแต่ปีสิบเจ็ดเนาะค่ะเล่นมาเรื่อยๆเล่นมาตลอดเล่นแบบบ่มีรายได้ก็เล่นเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เขาเปิดให้สร้างรายได้ได้เฮาก็เล่นต่อไปอีกคือเก่าเพียงแต่ว่าเฮาต้องเพิ่มความใส่ใจในการเฮ็ดคอนเทนต์เนาะค่ะพัฒนาในการเฮ็ดคอนเทนต์ให้มันน่าสนใจเพราะว่ารายได้ของเฮาจะมาจากการที่เพื่อนๆเบิ่งคลิปถ้าเกิดคลิปเฮาน่าสนใจคอนเทนต์เฮาน่าสนใจก็จะมียอดวิวหลายเพื่อนๆเบิ่งหลายรายได้เฮาก็จะมาจากตรงนั้นก็จะบ่ได้เล่นม่วนซื่อๆคือเก่าก็ต้องเล่นแบบใส่ใจเล่นแบบใส่ความพยายามใส่ความอดทนใส่ความมุ่งมั่นแล้วก็ค่อยศึกษากันไปเนาะค่ะว่าเฮ็ดแบบใดมันจะดีเฮ็ดแบบใดพี่น้องเฮาก็ถึงจะเบิ่งคลิปและสิ่งที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าเฮามีใจมักเฮาก็เฮ็ดคลิปลงประจำเฮ็ดให้เกิดความชำนาญแล้วความเก่งมันจะตามมาเองพี่น้องบ่ต้องไปกำหนดเวลาว่าปีหนึ่งหรือสองปีแต่ว่าเฮาเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปแบบนี้ล่ะพี่น้องห้าปีสิบปีเฮ็ดคลิปห้ำมันลงไปแบบนี้ล่ะเฮ็ดบ่หยุดบ่เซาจักมื้อหนึ่งความชำนาญมันก็สิตามมาความเก่งมันก็สิตามมาเองล่ะพี่น้องฝึกฝนไปเรื่อยๆให้เกิดความชำนาญให้เกิดความเคยชินแล้วความสำเร็จมันก็สิตามมาเองล่ะพี่น้องแม่นบ่แม่นบ่เว้าให้กำลังใจเจ้าของซันดอกว่า